ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ป้าตรีชวนเพื่อนๆ มากิน ตำแครอทค่ะตำไทย เสร็จแล้วนะคะ ตำไทยแครอทนะเพื่อนๆ ใส่ถั่วด้วยค่ะ หอมมะนาวมากๆเลยค่ะเพื่อนๆตำไทยแครอทค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ มาทานกันค่ะ ตำไทยแครอท น่าทานมากค่ะเพื่อนๆ หอมมากค่ะ ใส่มะนาวนะคะ มะนาวหอม ตำไทยแครอทนะคะเพื่อนๆ มาค่ะเพื่อนๆ มากินกันค่ะตำไทยแครอท แล้วก็มีข้าวเหนียวนึ่งนะคะ ข้าวเหนียวร้อนๆค่ะ แล้วก็มีซี่โครงหมูอบนะคะ มาเลยค่ะเพื่อนๆ มาทานด้วยกันนะคะ ตำไทยแครอท น่าทานมากค่ะเพื่อนๆ อร่อยด้วยค่ะ ใครๆก็รู้จักนะคะ ส้มตำ แต่วันนี้ป้าตรีทำตำไทยแครอท หอมมากค่ะ น่าทานมาก มีข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ มีซี่โครงหมูอบ อร่อยค่ะเพื่อนๆ น่าทาน ใส่ถั่วนะคะ ใส่ถั่ว วันนี้ป้าตรีทำตำไทยแครอทใส่ มะนาว มะนาวไทยนะคะ เราอยู่เมืองหนาวแล้วก็หาซื้อเอาค่ะ หายากแต่ว่า พอได้มามันก็หอมนะคะ พอเราใส่มะนาวไทยมันจะหอมค่ะ มันไม่เหมือนมะมะนาวที่นี่มันไม่ค่อยจะหอมนะคะ เพื่อนๆ ข้าวเหนียวเราก็กินกับข้าวเหนียวร้อนๆ แล้วก็มีซี่โครงหมูอบนะคะ น่าทานมากค่ะเพื่อนๆ มาทานกันเลยค่ะ หิวแล้วค่ะเพื่อนๆ หิวแล้วค่ะ มาทานกันนะคะ ตำไทยแครอทนะคะ ใส่มะนาวไทยค่ะ หอมมากเลยค่ะ มีข้าวเหนียวร้อนๆ แล้วก็ ซี่โครงหมูอบร้อนๆนะคะ เพื่อนๆ ค่ะ เพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ป้าตรีก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ป้าตรีด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าตรีทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ